สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL ตอนนี้ผมอยู่ที่อบต.มะนาวหวานนะครับจุดออกกำลังกายนะครับติดกับทะเลน้ำจืดนะครับที่เห็นนะครับ ถ้าได้ผ่านไปผ่านมาอยากจะมาออกกำลังกายต้านครับต้านทานโรคนะครับสร้างภูมิต้านทานนะครับ ภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดคือนี่นะครับมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดออกกำลังกายนะครับยาวไปเลยนะฮะ ที่อบต.มะนาวหวานนะครับกินลมชมวิวนะครับบรรยากาศดีนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆไปผายกล้องมาให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับมาชมน้ำในเขื่อนป่าสักด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตน้ำในเขื่อนป่าสักกัน เมื่อวานนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ที่FC นะครับที่น่ารักมาบอกว่าให้เอาไม้ไปปักไว้นะครับแต่ผมก็เคยไปปักไว้มันเคยหายไปก็เลยไม่ได้ปักเดินนับก้าวเอาจากป้ายทะเลน้ำจืด แล้วก็มาเช็คดูว่าน้ำขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์วันนี้เราจะไปอัปเดตน้ำด้วยกัน ไม้ที่ปักไว้เมื่อวานยังอยู่หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับผมไปดูกันเลย ครับช่วงนี้ฝนก็เริ่มซาซาลงบ้างแล้วนะครับผมซึ่งมีเวลาที่จะอยู่ในฤดูฝนอีกเพียงแค่เดือนเดียวนะครับ แต่น้ำนะครับปริมาณน้ำในเขื่อนของเราเนี่ยมันจะพอเพียงไหมนะครับ เพราะสำหรับ พี่น้องที่ทำการเกษตรนะครับก็รอลุ้นน้ำในเขื่อนนะครับว่าจะขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ ปีนี้แล้งนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมที่ทำการเกษตรทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูไม้ที่เราปักไว้นะครับว่า ยังอยู่ไหมครับผม ตรงนี้เป็นทางลงครับท่านผู้ชมตรงป้าย ลงไปที่ป้ายทะเลน้ำจืดแล้วก็ลงไปที่ผมปักไม้ไว้ทางด้านนี้นะครับ โว้โว้โว้เย่ <laughs> โอเคครับดีใจด้วยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม้ของเรายังอยู่ดีมีสุขอยู่นะครับผม รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับไม้ เป็นไม้ลวกที่บ้านนะครับผมเอาปักต้นผักหวานป่าที่ปลูกไว้นะครับ ครับปลูกนะครับเสริมนะครับรายได้นะครับ ทำกินทำขายนะครับอย่างที่ช่องจ๊ะเอ๋ลงนะเดี๋ยวเราจะนับก้าวไปเนาะเมื่อวานนี้19ใช่ไหมครับว่าตอนนี้เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม 1 2 3 4 5 6โอ้น้ำขึ้นมา4 ก้าวนะครับท่านผู้ชม ขึ้นมา4 ก้าวเลยนะครับ เมื่อวานนี้ นับได้19ครับจากไม้ที่ปักไว้ น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก่อนนี้ก็ขึ้นมานะครับอีก 1% เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับ จำได้ไหมเมื่อวานนี้กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย 22% ครับผม จากเมื่อวานนี้นะครับน้ำ22 วันนี้ขึ้นมาอีก 1% นะครับเป็น 23% แล้วนะครับผมดีมากเลยนะครับ จะให้ดีมาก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 ก็คือต้องขึ้นไปเป็น 100% นะครับผมก็ขอให้ฝนตกนะครับ เยอะๆนะครับผมทาง เหนือนะครับ น้ำจะได้ไหลลงมาเนาะแต่ว่าพายุที่เข้านะครับผมก็ได้แค่พัดผ่านนะครับ ทางเหนือทางอีสานตอนบนนะครับ รู้สึกว่าจะไปทางฝั่งเวียดนามนะครับผม ก็รอลุ้นว่าจะมีพายุลูกไหนที่จะมาตกนะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ 23% แล้วนะครับผม <laughs> ก็ยังขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเมื่อกี้นี้ 49 นะครับ ขึ้นมาอีก 1% นะครับ จากเมื่อวาน 22% ครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับท่านผู้ชม ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ พาท่านผู้ชมชมวิวนะครับสวยๆ สวยมากๆนะครับ ผมก็มีความรักและผูกพันเหมือนกับ FC ที่น่ารักนะครับ คอมเมนต์มาบอกว่า รู้สึกผูกพันนะครับ ผูกพัน ผมโตมาที่นี่นะครับผมก็เป็นคนอุดรนะครับผม เป็นคนอุดรเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๊ะเอ๋ Channel เป็นคนอุดรครับผม ครับ แต่ว่ามาโตอยู่แม่น้ำป่าสัก ตอนเรียนนะครับผมโรงเรียนฟังเขาพระนะครับผมโรงเรียนซอย26สายซีซ้ายครับผม ผมปั่นจักรยานนะครับ อ้อมภูเขาไป กว่าจะไปถึงโรงเรียนนะตั้งหลายกิโลนะครับ เนี่ยอ้อมภูเขาไปนะ เมื่อก่อนมีแค่แม่น้ำป่าสักนะครับ เลิกโรงเรียน มาบ้าน จะต้องเอาจักรยานนะจอดไว้บ้านอาบ้านอาอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำแต่พ่อกับแม่อยู่ใน ท่าลอกนะครับ ตรงทางข้ามแม่น้ำนะครับ มีเรือ ข้ามไปส่งผม ผมก็ปั่นจักรยานจากบ้านอาไปโรงเรียน บางวันมายืนเรียกพ่อกับแม่น่ะ เรียกนานเรียกให้พ่อแม่เนี่ยเอาเรือไปรับ ให้เอาเรือไปรับผมเนี่ย พายข้ามไปตอนนั้นเขื่อนป่าสักยังไม่สร้างนะครับ <laughs> เขื่อนป่าสักยังไม่สร้างครับท่านผู้ชม ปรากฏว่าพ่อกับแม่คงไม่ได้ยินอ่ะคงทำงานอยู่นะพ่อกับแม่ก็ทำไร่ครับตอนนั้นไร่ข้าวโพดไร่ถั่วอะไรเงี้ยไร่ฝ้ายไร่ถั่วเหลืองอะไรเงี้ยครับผม ก็คงจะไม่ได้ยินคงจะทำงานเพลินเอ้ยยังไงถอดชุดนักเรียนนะครับ ถอดชุดนักเรียน เอาวางไว้นะครับ อยู่ฝั่งนี้ ว่ายไปเอาเรือนะครับ มาเอากระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็ มากระเป๋านักเรียนแล้วก็เอาเสื้อผ้า ที่ถอดนะ ว่ายครับข้ามแม่น้ำป่าสักนะครับ ตัวเล็กๆ เพราะว่าผมโตที่นี่ผมรู้สึกรักแม่น้ำป่าสักนะครับ ผมเหมือนกับ FC นะครับ ที่รักและก็ผูกพัน ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามา รับชมนะครับ คลิปอัปเดตน้ำในเขื่อนป่าสักกับผม ยังไงก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับผม แต่ทุกคนต้องมีอาชีพเนาะไม่งั้นเราจะกินอยู่ยังไง ก็เข้าใจอยู่นะครับ ก็ขอบคุณยังไงก็ ผมก็ได้ท่านผู้ชมเป็นกำลังใจนะหนึ่งในนั้นเวลาผมอยู่บ้าน ผมจะ ขาดรายได้นะครับ โดยที่ปกติผมก็ค้าขายนะครับช่วงนี้ก็อาศัยแบบมีรายได้เสริมนะครับพอได้กินค่าน้ำค่าไฟนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับที่รักกันมาตลอดนะครับผม แล้วก็ผูกพัน เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมชมวิวนะครับริมเขื่อนไปนะครับ แล้วก็มีจุด unseen นะครับ จุด unseen ที่อยู่ เป็นสะพานร้างกลางน้ำนะครับผมหลายๆท่านคงน่าจะรู้จักดีนะ ผมรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยนะครับใน นี่ครับ <laughs> ไม้ นะครับ กายสิทธิ์ของผมเนี่ยผมจะต้องย้าย เพราะว่ามันอยู่ใกล้ตรงทางขึ้นทางลงนะครับไม่รู้ว่าใครขึ้นใครลงบ้าง เดี๋ยวบางทีเขาอาจจะหยิบไปใช้ประโยชน์เขาก็ไม่รู้ว่าเราเอามาปักไปประโยชน์อะไรนะ ผมว่าย้ายดีกว่าเอาออกมาห่างๆเลยนะครับเดี๋ยวเดินหาที่ปักกันใหม่นะครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวเราเดินหาที่ปักกันครับท่านผู้ชม มันไม่ค่อยจะปลอดภัยเพราะว่าคนเดินเยอะนะครับ เดินขึ้นเดินลงบางคนก็ ใช้เรือนะครับ ในการหาอยู่หากินเนาะ โอ้ น่านั่งมากเลยครับท่านผู้ชม ผมก็ทำกินทำขายนะครับผม แล้วก็ ทำสวน เล็กๆนะครับ สวนน้อยร้อยอย่าง ก็น่ามานั่งกินริมเขื่อนนะครับตรงนี้เนาะวิวตรงนะครับ นับก้าวดีกว่า นี่จากน้ำนี่นะฮะ น้ำขึ้นมาถึงนี่นะ เอาขึ้นไป19เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ มันโชคดีตรงนี้แหละตรงที่มีต้นมะขามเทศเนี่ยฮะ ผมจะปักไม้ไว้ตรงต้นมะขามเทศ ถ้าเกิดไม้เราหายไป เราจะมานับข้าวตรงต้นมะขามเทศครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะปักไม้นะครับ เรียบร้อยครับผมก็ปักไม้ไว้ข้างกับ ต้นมะขามเทศต้นนี้นะครับ นี่นะครับอีกหนึ่งเรื่องราวที่จ๊ะเอ๋ Channel นะครับนำเสนอก็คือปลูกมะขามเทศสีชมพูที่บ้านนะครับแล้วก็ปลูกมะขามเทศทางเกษตรนะครับ ให้ FC ท่านผู้ชมมารับชมนะครับแล้วใต้มะขามเทศผมก็ปลูกผักหวานครับ ก็พอดีเลยนะเป็นเรื่องเข้า นะครับบ้านๆนะ ขอบคุณมากๆนะครับที่รักกัน รักน้อยๆขอให้รักนานๆนะครับ19นะครับจากไม้ปักไว้ตรงต้นมะขามเทศถ้าเกิดไม้หายเราไม่ต้องซีเรียสครับ เรายังเหลือต้นมะขามเทศที่รักนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับท่านผู้ชมที่มารับชมจนจบคลิปนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ผมต้องย้ายหลักเพราะว่าพี่น้องเราก็จะใช้เส้นทางนี้ในการทำมาหากินนั่นเองนะเราเลยต้องย้ายไป ครับเขาน่าจะอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะครับ ครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับการจัดตกนะครับสวมแมสนะครับ สวมแมส เป้มือนะครับผม เวลามีกิจธุระออกนอกบ้านกลับเข้าบ้านก็อย่าลืมอาบน้ำสระผมนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าซักผ้าให้เรียบร้อยนะครับ รักษาสุขภาพโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับ แล้วพบกับจ๊ะเอ๋ CHANNEL ใหม่ในคลิปต่อไป นะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับจุ๊บๆครับ